ถ้าเราตัดทรงนักเรียนเราจะดูน่ารักมากๆนะคะ อ่าวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่โอเคไหมคะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ Rabbi Sirni ilma Warzuqni fahma.
ดีอะจำได้แล้วที่มาสมัครก่อนปิดเทอมว่าที่แล้วใช่ไหมจำได้แล้ว
ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ วันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาถือว่ามาให้กำลังใจทางโรงเรียนนะคะซึ่งก็ถือว่าผ่านบ่อยมากนะคะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเข้ามานะคะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบปะกับ ลูกๆนักเรียนนะคะที่สำคัญคือลูกๆนักเรียนของเรา
วันอังคาร ชุด วันพุธ สีเขียววันพฤหัส เสือวันศุกร์ อ่ะต่อไป วันอังคารวันพฤหัส
จบทีวีแล้ว นะ ตบมือตบมือตบมือ วันนี้ วันนี้เรามาเจอกัน เจอกันแบบไหนคะ
เจอกันสลากใช่ไหมสลากเจอกันสลากเร็วเจอกันสลากเร็วเจอกันสลาก
ดี
ไม่เหมือนกับอนุบาลแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจ ต้องตั้งใจเรียนคุยได้ไหม ไม่ได้ นะคะเล่นได้ไหม กินขนมในห้องได้ไหมคะ
เย้ โอเค โอ้
แพง อ่าซื้อแพงเพราะฉะนั้นอย่าทำลายรักษาไว้นะอันนี้แพง
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน เด็กๆสะพายกระเป๋า เดินเข้ามาในโรงเรียนทุกคนต่างมันอ่านเขียนมาโรงเรียนด้วยความสุขใจมาโรงเรียนด้วยความสุขใจมาโรงเรียนด้วยความสุขใจ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน